สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับครับ Captaingame นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมแมวนะครับ เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชม ก็คือกิจกรรมแมวนะครับ ในเซิร์ฟเนี่ยจะมาทุกวันพุธนะครับ เราดูได้ตรงไหนนะครับ นี่เข้ามาตรงที่รายวันนะครับคุณผู้ชม เลือกมาตรงที่ปฏิทินนะครับนี่ปฏิทินนะครับนี่ครับกิจกรรม Black Cat นะครับให้เราสามารถกดเข้าไปจองได้นะครับ กดจองไปเลยกิจกรรมจะมีเริ่ม 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับนี่ จะเป็นช่วงกิจกรรมนะครับ ช่วงเวลานี่แล้วก็วัสดุหายากนะครับนี่แฟชั่นหายากด้วย ไปที่พรเวสเกตนะครับนี่ก็เราต้องห้ามย้ายเซิร์ฟด้วยนะครับ ภายใน 1 ชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมง ทางที่ดีอย่าย้ายนะครับ ก่อนหน้าที่จะลงกิจกรรม เราอยู่เซิร์ฟไหนไปเซิร์ฟนั้นเลยนะครับ ให้เราไปที่สถานที่นี้นะครับพรเวสเกตผมจะพาไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังแค่เกือบเกือบ6 โมงนะวันนี้ผมมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปลุยตอนกิจกรรมด้วย นี่ให้เรามากดที่โลกนะครับนี่ไปที่ นี่พรเวสเกตกดไปเลยนะครับ เราก็จะวาร์ปไปเองเลย ไปนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดก่อน แล้วก็วันนี้เราจะพาลุยกิจกรรมกันด้วย ให้เราเดินมาช่วงตรงนี้นะครับนี่ให้คุณผู้ชมมาตรงช่วงนี้เลย เดี๋ยวก่อนจะถึงกิจกรรมนะครับเดี๋ยวจะมี คนทั้งเซิร์ฟเนี่ยนะครับ จะมายืนรอตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็รอช่วงเวลานี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลามา เดี๋ยวถึงเวลาจริงๆเดี๋ยวผมจะมา พาลุยให้ดูนะครับ แล้วก็สรุปกันว่า จะได้อะไรบ้าง แล้วก็ สามารถแลกอะไรด้วยได้บ้าง แล้วก็จะพาไปหา NPC ที่แลกของแมวด้วยนะครับ โอเคนะครับนี่มาถึงแล้วครับใกล้2 ทุ่มแล้วครับ ตอนนี้พวก พี่ๆในแนวนี้เขาก็มารอยิงแมวกันแล้วนะครับนี่ ผมแนะนำนะครับกินอาหารด้วยนะครับคุณผู้ชมเน้นวิ่งไวไว้ก่อนนี่ผมกินอาหารเน้นวิ่งไวไว้นะครับ move speed 18%เลยนะครับ แล้วก็มี ATK เข้าไปด้วยเพื่อ ให้การยิงแรงนะครับ ผมก็จะใส่ธนูไฟด้วยเพราะว่าผมมี rune ไฟเยอะ แล้วก็มีการที่ ทำให้ยิงธาตุไฟแรงขึ้นนะครับ คือเราจะเน้น เก็บแมวนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ คุณพี่ทุกคนนะครับนี่อย่าเวลาแมวมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีตรงนี้นะครับนี่กลมๆตรงนี้นะที่ผมมนลูกศรอยู่ตรงเนี้ย จะเป็น ให้เรากดเข้ากิจกรรมไปนะครับในที่นี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เล่นยังไงนะครับคุณผู้ชม เผื่อคุณพี่ท่านไหนนะครับ ที่เป็นมือใหม่นะครับ ยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยกิจกรรมแมวเขาเป็นยังไงนะ เห็นว่าเขาประกาศหน้าโลกรับคนกันนะครับ นี่เป็นกิจกรรมที่ ที่สำคัญเหมือนกันนะครับนี่แล้วเราก็มากดดูตรงนี้นี่เหรียญแมวจะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เหรียญแมวนะครับนี่สามารถกดใช้ได้เลยนะ นี่สามารถแลกของอะไรได้นะครับนี่หลายอย่างนะครับคุณผู้ชมนี่ สามารถ แลกไปขายได้ด้วยนะ บางสิ่งบางอย่างนี่ขายด้วยนี่มีดอกเหลืองด้วยนะครับนี่หรือว่า มีไหนนะครับสายแฟร์นะครับนี่ รีมกันนะครับนี่แม็ก ATK บวก 2% นี่ Attack 3% นะครับมีเจาะเกาะเข้ามาด้วย นี่แล้วก็คือฝากสมุดได้ด้วยนี่เดี๋ยวผมก็จะเก็บมาแลกนี่แหละครับนี่ 2,500 เหรียญแมวเลยนะครับเอาไว้ฝากสมุดนะครับ แล้วก็นี่พวกขยะแมวพวกนี้นะครับ นี่มีเศษรูนด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ แลกไม่จำกัดด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อน มีที่ไปแลกที่จับสัตว์ มีเอาไป re skill สัตว์นะครับให้มัน เป็น max นะครับนี่อย่างของผม นี่ครับผมเน้นผมใช้2อย่างนี้นะครับนี่เพน ผมก็รีจนได้นะครับคุณผู้ชมกดรีจนได้นะครับแล้วก็อันนี้ ที่ทำ damage เดียวถอยหลังแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา2วินะครับผมนี่ แล้วมันก็จะมา cover กับหมวกใบนี้นะครับนี่ทำ stun 2% เหมือนกันแล้วก็ทำ damage ที่ stun บวก 10% นะครับมันจะมา cover กันแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมจะเก็บการซื้อการ์ดโลต้าด้วยเพราะว่ามันทำให้ stun ใช่ไหมครับก็ยิ่ง stun ไปผมยิ่งยิงแรงขึ้นเลยกิจกรรมแมวนะครับเป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชม สำคัญมากๆจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผมนี่คือตอนนี้ผมก็จับตี้กันในกิลด์แล้ว คือมีหลายคนมันยิ่งดีครับมัน สามารถแชร์กันได้นะครับ นี่คือคนในแนวของผมก็มายืนรอกันเต็มเลย นี่ตอนนี้เหลือเวลาอีก9นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า กิจกรรมนี้เข้ายังไงเล่นยังไงนะครับแล้วผมตอนจบท้ายคลิปนะครับผมจะพาไป หาจุด NPC ที่แลกพวกอาวุธแมวนะครับนี่อาวุธแมวดูได้ไหมเดี๋ยวผมดูก่อน มันจะมีอาวุธเท้าแมวครับที่ ขายได้ด้วยนะ นี่เดี๋ยวดูที่อาวุธนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไม่น่าจะมีนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าตัวอย่าง ดูก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ครับ สามารถไปแลกตรงนี้ได้ แลกโดยใช้ วัสดุที่ drop จากดันแมวนี่นะครับผมแต่ว่ามีเงื่อนไขนะครับว่าเราต้องมีชิ้นละกี่อันกี่อันนะครับ ผมตามคนก่อน นี่เราดูกันนะครับเหลืออีก7 นาทีสุดท้ายนะครับ นี่อันนี้ก็น้องสาวผมนะครับ เราเล่นด้วยกันทุกเกมนะครับนี่มาแล้วครับพี่คนนึงอ้าวพี่อยู่คนละแนวเอ้ย นี่คือพี่เขาอยู่คนละแนวนะครับ แล้วคือตอนกิจกรรมเนี่ยเราห้ามย้ายแนวก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงห้ามนะครับ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดย้ายแล้วนะครับมันจะไม่สามารถลงกิจกรรมแมวได้เลยนะครับเราจะแบบ เสียโอกาสไปเลยนะครับหนึ่งอาทิตย์มีครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมกิวนี้คนเยอะมากเลยนะครับกิวสีชมพูนี่นะครับ โอ้กิวเขากิวใหญ่แน่ๆนะครับเนี่ย กิวใหญ่กิวใหญ่ครับมาเยอะเลยโอ้อันนี้โลก เขาก็เน้นมาเป็นตี้ครับอันนี้เขาจะมาตี้ใหญ่นะเพราะว่ามันสามารถรวมตี้ใหญ่ได้นะครับคุณผู้ชม นี่เราคุณพี่ก็ต้องออกไปนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้อยู่แนวเดียวกับเรานะครับ อย่างผมเนี่ยผมอยู่แนวกิวแนว ผมนี่ฝั่ง สิงสถิตอยู่แนวกิวเลยนะครับ <laughs> นี่ อยู่แนวกิวเลยแล้วก็ วิธีการเปลี่ยนแนวก็กดที่ตรงนี้นะครับนี่เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะไปแนวไหน นี่เหลือไปได้5 นาทีสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมว่า กิจกรรมแมวนะครับจะเป็นแบบไหนแล้วก็ของที่ได้เนี่ย จะได้อะไรบ้างแล้วจนท้ายคลิปเนี่ยผมจะพา คุณผู้ชมนะครับ ไปดูจุด ที่แลกของนะครับว่าเราสามารถไปแลกมันจะมีทั้งอาวุธนะครับ มีตาแมว มีหางแมวอะไรพวกนี้เลยนะครับคือมีของให้แลกฟรีแต่เราก็ต้อง drop ของให้ได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยมีพวกหญ้าแมวพวกนี้ผมได้น้อยอยู่เนี่ย นี่ครับ26นี่หยดน้ำอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย4อย่างนี้นะครับ นี่ได้จากดันแมวนี่นะครับ เอาไปขายด้วยนะแต่ว่าผมจะเก็บไว้แลกอาวุธมาขาย <laughs> ยังเหลืออีกหนึ่งที่นั่งนะครับไม่รู้ว่า จะมีใครว่าง มีใครอยู่แนวกิวหรือเปล่านี่ครับ ไม่มีเลยนะครับ มีไม่กี่คนนะอยู่แนวกิวเขาอาจจะมีตี้ของเขาแล้วนะครับตอนนี้กิวผมก็ออน20เลยนะ แต่กิวผมไม่ได้กิวใหญ่มากนะครับกิวเป็นกิวคนวัยทำงานนะครับผม วอลเข้าไปวอลขำๆครับวอลเพื่อจะเอากิจกรรมนะครับเดี๋ยววันวอลนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป ให้ดูว่าเราสำคัญตั้งไหนวอลนะครับเราเก่งไม่เก่งเราลงไปก่อนครับเพื่อเราจะไปเอาของฟรี นี่เดี๋ยวผมจะทำของฟรีแบบ เทคนิคของฟรีดีๆไปให้เรื่อยๆนะครับ แต่เข้ามาถ้าขอบคุณคุณพี่ที่เข้ามารับชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับนี่เข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับคุณพี่ ฝากช่องเล็กๆไว้สักช่องนะครับผม เป็นช่องเล่นเกมเลยนะครับผมก็จะเล่นเกมแหละ ก็มีตอนนี้ก็มี Ragnarok เข้ามาด้วยตอนแรกก็มี Roblox นะครับแต่ว่าตอนนี้พัก Roblox ก่อนมาลุยโลก Ragnarok กันก่อนครับ เหลือเวลา3 นาทีนะครับผม ผมก็จะกินอาหารด้วยนะครับนี่กินยา กินไปเลยนะครับ เน้นเร็วนะครับเน้นแรง เน้นคี เน้นให้หมดครับ กินไปเลยไม่ต้องเสียดายครับเพราะว่ามันมี แจกเรื่อยนะครับนี่ไอตัวที่เราแลกอาหารนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเยอะไหมครับคุณผู้ชมครับดูครับ เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่มั่นใจนะว่าที่ผมเปิดเนี่ยมาแล้วครับนี่ให้เรากดเข้าตรง Big Cat ตรงนี้นะครับให้กดเข้าไปเลย นี่เราก็จะวาร์ปเข้าไปหน้ากิจกรรมเลยนะครับ แต่เราต้องมาอยู่ตรงแบบนี้นะครับเราไปอยู่ในพรแล้วกดเข้ามามันไม่เข้ามาให้นะครับ นี่ให้เราวิ่งไปเลยนะครับวิ่งไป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 ครับวิ่งไปเลยวิ่งไปวิ่งไปจุดนี้นะครับเดี๋ยวเรารอยานแมวมานะครับ นี่เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับมาทำวิธีไหนนะครับนี่ตอนนี้ก็จะถอยหลัง2 นาทีนะครับ นี่ตอนนี้ก็ทุกคนก็เข้ามาแล้วนะครับ เป็นแบบเดียวกันนะครับแต่เหมือนเราจะเข้ามิติมาให้เรากดตรง Big Cat ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วกดเข้าร่วมนะครับ นี่มาแล้วครับ UFO แมวเห็นไหมครับนี่ให้เรากด auto นะครับนี่แล้วเราก็เลือกนี่ครับเลือก cat ไปเลย UFO Big Cat มันคือตัวบอสหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวบอสนะครับแนะนำนะครับคุณพี่ เราอย่าเพิ่งไปตีบอสนะครับ เราตีเฉพาะแมวพอนะครับ เราตีเฉพาะตัวแมวเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวบอสอย่าเพิ่งไปตีนะครับ แล้วผมเอา UFO ออกก่อนนี่เราตีเฉพาะแมว3ตัวพอนะครับ นี่มันก็นี่ครับเด้งกันมาแล้วครับครับ ปล่อยยิงไปเลยครับนี่ผมได้มาแล้ว1อันนะครับนี่ได้เหรียญมาแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ ผมก็จะมีน้องคอย damage มีคอย AB ให้ด้วยนะครับนี่ คนในแนวครับเขาก็จะวิ่งกันอย่างนี้นะครับเปิด auto กันหมดนะครับนี่เดี๋ยวเราก็นี่ถ้าเราอยากได้เหรียญเยอะเดี๋ยวเราก็เลือกเป้าหมายนะครับนี่ ผมกดยิงเลยนะครับ นี่ผมเลือกเป้าหมายเองเลยนะครับเราเห็นแมวตัวไหนในหน้าจอเรากดยิงเลยนะครับ นี่ผมกดยิงเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ มันจะเด้งเข้าหาผมแล้ว เราเน้นยิงเองนะครับแต่ auto ด้วยให้วิ่งไปหาแมวนะครับเห็นไหมครับ ถ้าผมเห็นเป้าหมายเนี่ย ผม จะกดเลือกเลยนะครับผมนี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าในกิลเราก็จะมีช่วยกันยิงด้วยนะครับผมจะตั้งป้อมตรงนี้เลย นี่ผมเจอผมก็จะยิงเลยนะครับ ยิงให้หมดครับ ไม่เน้น skill นะครับถ้าเน้น skill มันจะชะงักอย่างเฮ้ยมี skill Arrow Tower นะครับมันจะเป็นโจมตีหมู่ไหม ใช่ครับมันโจมตีลงหมู่จริงครับแต่มันจะชะงัก มันจะชะงักเราเน้น ยิงแบบนี้ดีกว่าครับ ผมเห็นแมวผมก็จะกดไปเลยนะครับ นี่ผมเห็นปุ๊บผมกดเลยเพื่อให้ เราไม่ต้องไปวิ่งตามเขามากนะครับเราเห็นเรามีโอกาสที่จะได้เหรียญเยอะกว่านะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีเกิดแถวนี้ผมก็จะกดเลยนะ เดี๋ยวเราวิ่งมาทางฉีกมาทางนี้หน่อยนะครับ อุ้ยลงแข็งนี่ เจอเล่มยิงเลย นี่ครับ นี่ อุ้ย นี่ทางนู้นครับ ยิงเลยครับ แต่แนะนำนะครับคุณผู้ชมอย่ายิงบอสนะครับถ้ายิงบอสเนี่ยคนในกิวเพราะคนหน้าโลกเขาก็จะบ่นคุณผู้ชมได้นะครับนี่ ครับเขาหาตีกันใหญ่เลยนะครับ คือบางคนเขาเล่นกันน้อยอย่างเงี้ยเขาก็ต้องหาตีช่วยเพื่อจะได้เหรียญเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงนิดนึง เสียงมันดังนะครับผม นี่ครับ เมื่อกี้เปิดซาวให้ดูนะครับ มันวิ่งเข้ามานี้ผมหน้าจอผมไปเลยครับ นี่วิ่งออกมาแล้ว นี่เราจะเปิดมุมกว้างไว้นะครับดีที่สุดนี่เราทะลุทะลวงเข้ามาแล้วนี่ ล็อกเป้าแมวนี่ผมกดไปเลย เพื่อผมจะไปคนเดียวนะครับนี่เพื่อเราจะได้ปิด damage แมวเราจะได้ของเต็มๆคนเดียวนะครับผม นี่กดเลยครับ เจอแมวตัวไหนกดให้หมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับโอเคนะครับเดี๋ยวตอนหลังมาผมจะสรุปให้นะครับแล้วก็ท้ายคลิปนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปจุดที่แรก ของแมวด้วยนะครับว่าที่เราไปแลกอาวุธตรงไหน แลกของฟรียังไงนะครับนี่เดี๋ยวผมกดฉีกไปนี่นะครับเอานี้ออกไปเลย นี่ครับ มามุมนี้มันเป็นมุมนี้แล้วครับ คือมันเป็นมุมนี่ มันเป็นมุมฉากนะครับ มันบังต้นไม้บังเนี่ยอย่างเงี้ยอีกแล้ว นี่ครับ นี่ดูของง่ายๆครับปล่อย auto เลยนะครับนี่ผมได้ของมาเต็มเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมดู นี่ยาวๆนะครับนี่ยาวๆเลยคือช่วยกันนะครับในทีมเรา นี่ อย่างที่ผมบอกถ้าเราเจอแมวแบบยืนคนเดียวไม่มีใครตีเนี่ยอย่างนี้ นี่ตัวนี้ครับนี่ตัวหัวแดงไม่มีใครตีผมรีบกดไปเลย เพื่อเราจะได้จบ damage น้องได้นะครับนี่ผมยิงแล้ว นี่ครับนี่อย่ามันจะเด้งขึ้นหัวใช่ไหมครับเด้งแล้ว นี่ ไอตัวนี้ถ้าไม่มีใครยิงผมยิงครับนี่ผมยิง นี่ผมยิงครับ โอเคอย่าเราไปตอนจบกิจกรรมเลยนะครับผม โอเคครับเราก็ตัดภาพมาตอนบอสออกนะครับโอ้โหมีคนตีบอสนะครับคุณผู้ชม จริงๆแล้วมันไม่น่าจะต้องตีบอสนะครับเพราะว่า มันจะได้ดันสุดเวลานะครับอันนี้เวลาเหลือแค่อีกตั้ง9นาทีนะครับ ถ้าจริงๆแล้วกิจกรรมนี้นะครับ เราอย่าตีบอสครับคุณผู้ชมต้องช่วยกันนะครับ จะมีไม่กี่คนกี่กลุ่มนะครับที่เขาไม่รู้เนาะเขาตีบอสอะ จริงๆแล้วเราไม่ ต้องตีบอสหรอกครับนี่เราเก็บเหรียญไปจนสุดเวลาแล้วก็ใกล้ๆไป คือยันสุดเวลาครับไม่ต้องตีบอสกันเลยก็ดีนะครับเดี๋ยวทีนี้อย่ารอหมดกิจกรรมหมดแมวนี่เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าวันนี้เราได้อะไรกันเท่าไหร่บ้าง โอ้ก็ตี ผมตีแต่มอนนะ ผมตีแต่ทุกมอนทั้งแมวนะเพราะผมอยากได้เหรียญแมวเยอะนะครับ นี่ ดูหน้าโลกนะครับนี่ ดูนี่ครับโอ้โห ด่ากันยับ คนนี้คือได้ MVP ไปนะครับโอ้โหโดนด่ายับด่ายันพระบิดานะครับบรรพบุรุษนะครับ <laughs> นี่นะครับ ด่าเลยนะครับดูคนนี้คือคนที่ได้ MVP นะครับนี่เขาด่าเลยนะครับ นี่ครับด่าบิดาเลยนะครับผม โอ้โห แนะนำนะครับอย่าไปตีบอสนะครับผมไม่งั้นก็จะโดนทัวร์ลงหน้าโลกแบบนี้นะครับ นี่ครับยังเหลืออีก7 นาทีนะครับ ดูว่าจะได้สุดป้ายหรือเปล่าแต่บางครั้งนะครับเราตีบอสเนี่ยไวนะบอสตายไวนี่แมวไม่มีให้ตีแล้วนะครับคือจบเลย แต่รอบนี้ยังโอเคนะครับยังได้ตีต่อนะครับผมก็งงนะ งงมากนะครับแต่ก็โอเคดีครับดี ไปอย่างเดียวผมไปอย่างเดียวครับไม่สน เนี่ยคือในวงเนี้ยผมตีอยู่ข้างในยิงอยู่นะครับเนี่ย ดูในระบบนี่ครับนี่เด้งของรัวนะครับ นี่คือจะหมดแล้วนะครับแมว ถ้าแบบ วิ่งออกมารอบนอกนี่คือ จะวิ่งไปหาแมวที่เหลือแล้วนะครับ หมดหรือเปล่ายังเหลืออยู่โอเคผมวิ่งเร็วไหมครับผมกินอาหารวิ่งเร็วด้วย วิ่งนำหน้าเขาเลยนะครับ จบครับผม จบนี่เดี๋ยวลองวิ่งไปทางนี้ดูนะครับว่ายังเหลือหรือเปล่า ไม่เหลือแล้วนะครับคุณผู้ชมคือจบแล้วนะครับ จบกิจกรรมเรียบร้อย เรามาสรุปดูนะครับวันนี้เราได้อะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมจากกิจกรรมแมวแต่ไม่หมดเวลาเลยนะเหลือตั้ง6 นาทีนะครับเขาตีบอสกันก่อนนะครับ เสียดายมากนะครับอาทิตย์หนึ่งมีครั้งเดียวเองออกมานี้เราได้ไปทั้งหมด878นะครับก็เหลืออยู่ประมาณ70นะครับก็เท่ากับได้อาทิตย์นี้ได้มา800นะครับเดี๋ยวผมจะแลกรูนให้หมดเลย ส่วนขยะนะครับ นี่ขยะแมวนะครับนี่ได้ยาแมวมาเป็น33นะครับหยดน้ำเป็น42นี่ยาแมวตัวนี้ก็28ริบบิ้น44อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยต้องอย่างละ50นะครับถึงจะโอเค เดี๋ยวเราก็จบกิจปุ๊บเราก็กดออกจากกิจกรรมเลยนะครับ คือหมดแล้วนะครับแมวไม่มีแล้ว มาแล้วครับออกมาแล้วทีนี้เรานะครับผมก็จะพาไป ดูจุดที่แรกของแมวนะครับนี่ให้เรากดไปที่แผนที่นะครับ อ๋อ เรายังอยู่เลยนี่ เรากดออกไปก่อนนะครับเรายังอยู่ในพื้นที่แมปเขานะครับ เอา เดี๋ยวเรากด B wing ไปเลยครับง่ายดี บางทีมันอาจจะบั๊กนะครับก็กด B wing ไปเลยครับจบ กด B wing จบครับ กลับมาเมืองเลย นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูไปต่อนะครับนี่ ให้กดมาที่แผนที่นะครับกดไปคำว่าโลกนะครับ เราไปที่เมืองกิฟเฟนนะครับคุณผู้ชมกดไปเลยครับ กดไปอุ้ยตัวนี้คนนี้เลี้ยงกามเลยนะครับโอ้โหดจังเลยครับ ถ้าซื้อสกีนี้น่าจะ 30M นะครับ30 ล้าน ผมเอาเงินมาทำของก่อนนะครับ โอเคมาถึงกิ๊กกิฟเฟ่นแล้วนะครับให้เราเดินวิ่งเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมนี่เข้าไปที่จุดกลางนะครับเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะไปหา NPC แมวนะครับที่เรา เอาไว้แลกของนะครับนี่ให้เราวิ่งตรงไปอีกนะครับ วิ่งตรงไปที่ห้องสมุดนะครับ นี่เรามาที่ห้องสมุดแล้วใช่ไหมครับเราวิ่งตรงมาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่เราวิ่งตรงมาเลยนะครับ นี่เราเข้าวาร์ปนี้นะครับ ไปคุยทำไมนี่แล้ววาร์ปเราก็จะขึ้นมาข้างบนนะครับนี่เห็นไหมครับเข้ามากันนะครับผมนี่คือตัวนี้นะครับ นี่ สาวน้อยในช่วงวันหยุดนะครับให้เรากดคุยกับเขาได้เลยนี่
うーむ。
ถ้าต้องการแลกสิ่งของนะครับให้เรากดอันนี้นะครับผม
残業がなくてよかった。
นี่เขาจะมีให้เลือกนะครับนี่พวกอาวุธ ตานะครับปากแล้วก็หางนะครับคุณผู้ชมเราอยากได้อาวุธมากนะครับเดี๋ยวเราดูว่าใช้อะไรบ้าง นี่ต้องใช้ 80 อันเลยนะครับโอ้เรายังไม่มีของนะครับเรายังมีไม่พอนะครับ นี่ก็คือตรงนี้นะครับคือถ้าเรามีวัสดุครบแล้วเราสามารถมาแลกของได้นะครับ
休みがあるって幸
นี่ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมอยากแลกอะไรนะครับแต่ผมแนะนำนะครับเป็นอาวุธนะ
せ。
อาวุธ ราคาสูงมากโอเคกดช่างมันเถอะโอเค ก็ตามนี้นะครับวันนี้ก็จบกิจกรรมแมวไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ จากผลสรุปนะครับนี่กิจกรรมแบบนี้นะครับผมแนะนำนะครับให้ลงทุกวันแล้วก็อย่าไปตีบอสนะครับเพราะว่าไม่งั้นถ้าตีไปเดี๋ยวจะ หน้าโลกก็จะ สนั่นยันถึงบรรพบุรุษแน่นอน ก็วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมฝาก กดไลค์นะครับกด Subscribe ฝากกดติดตามเพื่อจะรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ผม Captaingame ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีนะครับ